ประเทศไทยเราปีนี้สงกรานต์ภาพรวมจะดีไหมคะเรียนกลัวครับว่าจะเป็นสงกรานต์แบบร้อนหรือแบบเย็นชุ่มฉ่ำค่ะ
ร้อนครับอาจารย์
เอาเหรออ้าวสงกรานต์ปีนี้ร้อน
ร้อนครับผม
ไม่ใช่ร้อนแค่อากาศร้อนแน่
ร้อนทำให้ active แล้วกันอาจารย์ร้อนอากาศนี่ร้อนอยู่แล้วแต่ร้อนทำให้ เขาเรียกว่า เจิดจรัสสว่างไส่วัยแล้วกันถ้ามองไปในแนวนี้อาจารย์
แม อาจารย์พูดแบบนี้เดี๋ยวสรุปดีกว่าภาษาชาวบ้านนะคะร้อนแบบอยู่ไม่สุขอะค่ะ
งั้นก็เพิงกันสิอาจารย์
อาจะรู้ไหมล่ะเกิดอะไรขึ้นคะถึงต้องร้อนแบบนั้นคะ
ถ้าผมพูดถึงตามตำราเนาะนะครับผมก็
ค่ะ
ลูกสาวของท้าวกบิลพรหมสำหรับปีนี้นะที่จะต้องนำหัวของนำเศียรของท้าวกบิลพรหมเนี่ยแห่รอบ
ค่ะ
นะแห่รอบจักรวาลเลยมีนามว่าพระนางมโหธรเทวี
ค่ะ
นะฮะก็คือ ลูกสาวของพระพรหมแต่ปีนี้ดุอย่างหนึ่งก็คือมือทั้งสองข้างถือทั้งตรีศูลถือทั้งจักรซึ่งเป็นอาวุธไฟอาจารย์จักรก็เป็นจักรกรดตรีศูลนี่พอพุ่งไปที่ไหนก็
บรรลัยกัน
บรรลัยกันที่นั่นอาวุธที่นางใช้เนี่ยไม่ใช่ว่าใช้ปราบประหารหรือว่าเก็บมาเลเกเรนะครับอาวุธของนางใช้เนี่ยก็คือใช้เพื่อที่จะป้องกันตัว
ค่ะ
ป้องกันทุกขพิษภัยทั้งหลาย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วดูเลยว่า มาด้วยตรีศูลเนี่ยแสดงว่าต้องร้ายระดับที่ต้องใช้ตรีศูลปราบมาด้วยจักรกฎนารายณ์นี่ก็ต้องใช้ซึ่ง เขาเรียกว่า มารที่ใหญ่
มาระดับ
อุปสรรคที่แย่
ทีนี้มันเป็นสัญญาณเตือนที่จะบอกอะไรให้พวกเรารู้ไหมคะว่าปีนี้อย่าอยู่เฉยๆไม่ได้ชิวๆนะอะไรอย่างนั้นไหม
นะ นางสงกรานต์ปีนี้นอนบนหลังมยุรา นกเนี่ยบินมาอยู่แล้วแล้วก็สวยงามมากนะครับแต่พอนอนบนหลังมยุรานกยุงเนี่ยลืมตาตลอด
ค่ะ
ตื่นตัวตลอด นะเขาเรียกว่าเป็นผู้หญิงที่หลับไม่ลง นะนอนอย่างระแวดระวังและมีสตินะอาจารย์
มีอะไรอยากจะเตือนพี่น้องคนไทยไหมคะเรื่องนางสงกรานต์ปีนี้มาแบบนี้ค่ะ
นะก็อยากจะบอกว่า
ค่ะ
ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท
ค่ะ
นะครับโดยเฉพาะนวัตกรรมใหม่ที่จะเกิดขึ้นเศรษฐกิจดีขึ้นก็จริงอาจารย์แต่มันมาพร้อมด้วยกลโกงเล่ห์เหลี่ยมต่างๆอันนี้เราเคยทำนายไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วว่านวัตกรรมของการล่อลวงเนี่ยมีเยอะมาก ไม่เชื่อลองดูว่า เพจปลอมก็ดีนะไอ้ที่มันกดเข้าไปแล้วดูดเงินเราก็มีแล้วเกี่ยวกับเรื่องมิจฉาชีพก็มีขโมยขโจรก็เยอะขึ้นนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการทำอะไรที่มันไม่ดีอ่ะมีปริมาณเพิ่มขึ้น
อืม โอ้
นะแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุด้วยครับอาจารย์
ค่ะ
นะอุบัติเหตุเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยเกี่ยวกับการตายหมู่คือปกติแล้วบาดเจ็บแล้วก็ตายหนึ่งตายสองไม่มีแล้ว นะ ปีนี้ให้ระวังตาย5ตาย6ตาย ประมาณนี้เลยนะ
ตายแบบไปเป็นกลุ่ม
ตายหมู่ ใช่ครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการกลับบ้านการไปเที่ยวต่างๆเศรษฐกิจดีขึ้นครับมีนักท่องเที่ยวมีอะไรมาก็ให้ระวังในการใช้ชีวิตด้วย
ค่ะ
การมีโรงงานอุตสาหกรรมการอยู่ในระบบ Security ของโรงงานก็จะต้องรัดกุมนะเพราะไฟมาแน่นอนอาจารย์จะมาฟังว่าเดือนหนึ่งปีหนึ่งก็จะระเบิดตรงนู้นโรงงานนั้นตรงนี้ตรงนั้นอะไรประมาณนี้ฮะ
อุ้ย
จะมีตุ้มตามกันแน่นอนครับ
เหรอคะถ้าอย่างนี้นะคะสมมติเรียนชาวบ้านธรรมดา
นะ ครับ
ก็รู้สึกฟังเสร็จแล้ว สะท้อนใจ
อืม
เดียนอยากไปไหว้พระค่ะ
ครับ
ควรจะไปบูชาอะไรเพื่อเป็นที่พึ่งทางใจทำให้เดียนสงบลงนี้ซึ่งหายตื่นเต้นนะคะ
หายตื่นเต้นใช่ไหมครับ
ต้องไหว้อะไรคะปีนี้เทรนด์การไหว้อะไรมาคะ
ปีนี้นะครับปีนี้ก็คือปีมะโรงนะครับ
ค่ะ
ปีมะโรงเนี่ยหมายถึงความร่มเย็นนาคเนี่ยสามารถ เขาเรียกว่าให้น้ำ
ค่ะ
ให้ความร่มเย็นให้ฝนให้ฟ้าได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วพระปางนาคปกอาจารย์
พระปางหน้าปก
พระปางนาคปก
นาคปก
ใช่ครับพระปางนาคปกที่อยู่ตามจังหวัดต่างๆนะครับ
ค่ะ
พระที่ตั้งแต่9เศียรขึ้นไป7เศียรขึ้นไปแม้กระทั่งเศียรเดียวนะครับพระปางวันเสาร์นั่นเอง
ค่ะ
นะรวมไปถึงธรรมบาลนะครับธรรมบาลที่เกี่ยวกับพญานาคราช นะธรรมบาลที่เกี่ยวกับพญานาคราชตาม เขาเรียกว่าตามจังหวัดต่างๆนะข้อที่2ก็คือพระพุทธสิหิงค์นะ
ค่ะ อืม
จะเป็นพระพุทธสิหิงค์จำลองหรือที่ไหนก็ได้หมายถึงความร่มเย็น
ค่ะ
นะอีกประการหนึ่งนะครับพระไพรีพินาศ
อ๋อ
นะพระไพรีพินาศที่มือของท่านเนาะมือของท่านจะแบนะครับอีกข้างหนึ่งนะแล้วก็องค์นี้ถ้ามีจำลองหรือว่าพกห้อยติดตัวเนี่ยจะดี
ค่ะ พระไพรีพินาศนะคะ
พระไพรีพินาศนะครับ
ค่ะ
ป้องกันเอาไว้สำหรับการใช้ชีวิตประจำวันที่มันรีบๆร้อนๆแล้วก็ อันตราย
ค่ะ
นะครับอย่าประมาทแล้วกันครับมีที่พึ่งทางใจ
ค่ะ เรียนถามนิดหนึ่งสิคะการเปลี่ยนแปลงนะคะสำหรับปีใหม่ไทย จะเริ่มตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ของเดือนเมษายนคะบางคนก็บอก10บางคนก็บอกโอ้ยหลังสงกรานต์ตกลงเดือนเมษาวันไหนกันแน่คะ
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าตามที่ครูบาอาจารย์นะครับแต่ละตำนานแต่ละสำนักเนี่ยก็บอกไม่เหมือนกันนะครับผมแต่จริงๆการเริ่มต้นเนี่ยเถลิงศกเรียบร้อยแล้วเนี่ยที่เห็นชัดนะ
ค่ะ ค่ะ
เห็นชัดที่สุดถ้าลองทำสถิตินะลองทำเป็นหลักวิทยาศาสตร์ขึ้นมา
ค่ะ
หลังสงกรานต์ไปแล้วนั่นก็คือวันที่16 เมษายน
16 เมษา
ใช่ครับปีนี้ก็16 เมษายนเหมือนกันนะครับผม
ค่ะ
เวลาเนี่ยเขาคำนวณมาให้เรียบร้อยแล้วก็คือประมาณ0เขาเรียกตีสอง ตีสองสิบห้า นาทีนะครับนะเปลี่ยนจุลศักราชเป็นจุลศักราชใหม่ก็คือ
ค่ะ
1386 เริ่มนับจุลศักราชใหม่
ค่ะ
และปีนี้อาจารย์
ค่ะ
นะครับถ้าดูในเรื่องของกาลโยคนะ
ค่ะ
กาลโยควันนะกาลโยคเนี่ยจะมีแบ่งนะครับวันเดือนปีฤกษ์ผานาทีเวลาของกาลโยคด้วย
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นแล้วคนไทยจะใช้กาลโยคใหญ่ก็คือกาลโยควันไม่ว่าจะเป็นการออกรถไม่ว่าจะเป็นการทำมงคลพิธีต่างๆหรือวันอุบาทวันโลกาวินาศต่างๆนะครับแล้วปีนี้นะครับกาลโยคยังสะท้อนถึงผู้ที่เกิดในวันนั้นๆด้วย
ค่ะ ค่ะค่ะ อ๋อเหรอ
นะ ตามความเชื่อนะครับอันนี้เขาบอกว่ากาลโยคปีนี้วันอังคารเป็นวันธงชัยอาจารย์
วันอังคารวันดีนะคะ
วันดีครับ
ทุกอังคารเลย
ใช่ครับแล้วก็วันพฤหัสเป็นอธิบดี
โอ้วันพฤหัสอธิบด
นะครับผมี วันจันทร์เป็นอุบาท
อุ๊ยวันจันทร์ไม่ดีหรอคะ
ไม่ดีครับผมนะแล้วก็วันเสาร์เป็นโลกาวินาศ
อ๋อวันจันทร์กับเสาร์ไม่ค่อยจะดีไม่ควรทำงานมงคลจันทร์กับเสาร์
ครับ ใช่ครับ แล้วก็เขาบอกว่าคนวันเสาร์นี่สองปีละ
ค่ะ
2 ปีแล้วที่ลำบากคนวันเสาร์เนี่ย
อืม
จะมีอุปสรรคในเรื่องของสุขภาพ
อืม
ในเรื่องของการงานในเรื่องของการเงิน
อืม
นะครับแต่ไม่ใช่ว่าคนวันเสาร์จะแย่เสมอไปหลังจากวันสงกรานต์ผ่านไปช่วงประมาณเดือนกรกฎาและมิถุนาปีทองของคนวันเสาร์
ค่ะ อืม
นะ คนวันเสาร์จะมีนิมิตหมายอาจจะเป็นลาภลอยหรือเป็นขวัญกำลังใจไปจนถึงปลายปี
อืมอืม
นะครับนะแล้วก็พูดถึงเรื่องกาลโยคไม่ต้องเชื่อว่าวันนี้ทำไม่ได้วันนี้ต้องไปทำบุญทำบุญทำได้ทุกเวลาถ้าหากทำความดี
อืม